อืมดูกระจกใหญ่มาก พี่ดาวดูของ ดูของแถม อืมอืม อืม ไอแพด
พี่ติงใส่โมติดเฮ้ย
แม่
พี่ติงไอแพดโมติด
ซื้อได้เราอยากได้เราต้องซื้อ
อืม อืมเหรอ
อุ้ย
อืม
เฮ้ย แกะไม่ได้
อืม
ช่วยน้องด้วย ว้าย ว้าย
ลอยเนาะ
เอาถ่ายสิ สีฟ้า เปิดเครื่อง